มะม่วงครับมะม่วง ลูกเหมือนแอปเปิลเลยครับ ลูกประมาณหนึ่งกิโล นะฮะเดี๋ยวป้าป๋าจะเก็บให้ ไปฝากทุกคนนะครับ ที่อยากกิน
เหลืองแล้ว
นั่นมาเอา
เกือบเหลืองแล้ว เอาออกเอาออกหลายๆลูกเลย เพราะว่ามันสุกเดี๋ยวมันหล่นมากินไม่ได้ รับมาเลย
เออโอ้ยเจ้ากระรอกเต่าอะไรหา
หาล่ะถือมดมด โอ้โหไอ้ห่าถือจังไม่ได้เลยนิด
มันสุกแล้วดิ
เออสุกแล้ว
เอาไหนเอาไหน
นี่นี่เอกนี่นี่นี่ นี่ดูมือเขาสิ นี่ดูมือเขาสิ สีชมพูนี่นี่
ให้ตัดยังไง
ปูจะขึ้นถึงตาลูกที่พ่อปูแหวนน่ะ นั่นน่ะนั่นก็ได้นั่นน่ะ น่ะสีเหลืองๆแล้วน่ะ
นี่ก็สวยนะเนี่ย
อ่ะเอาเลยแล้วตัดเลยงั้นก็ ตัดมาเถอะ <laughs> ถ่ายรูปคนตัดมะม่วงเว้ย <laughs> อันน่ะที่หัวนั่นน่ะนั่นน่ะลูกนั่นน่ะดีแล้วล่ะ
กระรอกเจาะ
เออเผลอไม่ได้เลยนี่ มันรู้ด้วยอีไหนสุกเห็นไหม แหมมันร้ายจริง
อ้าวลูกนี้โดนกระรอก เจาะซะแล้ว แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาไปกวนได้
ตัดทิ้งแล้ว ตัดทิ้งแล้ว
มันพันอะไรเนี่ยอ๋อ
มันมีชื่อแต่ว่าไม่รู้ชื่ออะไรเรียกมันแอปเปิ้ล เนี่ยจะถึงปะอันนี้ถึงเออถึงไหมไม่ถึงก็โอมโอมโอม เออ นั่นน่ะมันสีชมพูแล้ว
จับบันไดเนี่ย
จับบันไดให้ปู่มาแล้ว จับไปแล้วโอมจับบันไดไปแล้ว แงบ อ่า เก่งมาก
พอแล้วพอแล้วก่อน
เออไว้ก่อนไว้สวยๆ
พอแล้ว
อ้าวให้อุ๊ดเป็นลูกก็ได้อุ๊ด โอ้ยอีกสามลูกละ
มีมะม่วงมาฝากครับใครจะกินบ้าง ดูเป็นเริ่มเลย เย้